ย้อนมาอีกทีหนึ่งครับตาก
สวย
ไหลมาแพทนกรสวยมากแพทเจอขวัญชัยดีเลยไว้ เอาครับเอาตัวรอดไปได้ครับและแทงมาจังหวะนี้ไม่ผ่าน ยังเก็บได้ครับอยู่นี้เนตรบารมีเอ็กพาลังเพื่อน เอาครับไหลมาจังหวะนี้พลิกได้ไหมเต้ยติวเตอร์เหลี่ยมนี้เสียไปแล้วครับ โอ้บอยบ้านแค โอ้บอยบ้านแคกับทางด้านนี่นะครับเต้ยติวเตอร์ โอ้สุดยอดครับนี่ครับเป็นภาษามวยครับปากหัวโตเท่าสวยงามครับเต้ยยกมือไหว้พี่ครับ เต้ยติวเตอร์บานาน่าชิพ ตอนนี้ออสอภิชาติ จืดมาที่ทางด้านบอยบ้านแคครับแม่บ้านคอย
สวย
บอยบ้านแค ออกซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ จับและย้อนเข้ากลางครับยังอยู่ที่ทางด้านนี่นะครับดิเซนโอ้โหลั่นเอาครับเนี่ยชาญทันไหมไม่ทัน โอ้ยคืนจังหวะนี้ครับมีกักกักครับออสอภิชาติ
เฮ้ยรับเรารับต่ำไปหน่อยคือเติมบ้างเนี่ย
แพทเข้ากลางครับตาก
ไปสวย
บิดเข้าในครับตากแหวกสองติดผู้ใหญ่ชาญยกมาให้
ช้าพี่ช้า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 
แจ็คไม่ได้ อย่างนี้เด่นออฟชาติ อย่างอยู่ที่ทางด้านบาสสหรัฐครับ ขยับเข้ามาจังหวะนี้ตากจับบอลไม่อยู่เอาครับย้อนมาอีกครั้งหนึ่งครับโกโก้ ลูกนี้ครับบอลออกหลังครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้าน
รับต่ำไปหน่อยอ่ะขึ้นไปหน่อยเฮ้ย
อยากได้เป็นลูกทุ่มครับของทางด้าน TNFC
ไอ้น้องบอลหน่อย เฮ้ยบอลหน่อยน้องไอ้นั่นน่ะไอ้หนู ไม่ดูซะแล้วบอลเนี่ยไง
อยากได้เป็นลูกทุ่มครับ แพทนกรแพทเจอลุมสองครับ อยู่ที่ทางด้านกระตาปล่อยออกข้าง เอาละครับยังอยู่ที่ทางด้านบาสสหรัฐ บาสลูกนี้โค้งๆแล้วชกทิ้งเข้าไปได้เอ้าบอลลูกนี้ว่ายังไงแม่ โอ้หันมายกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ เอาละครับเต้ยเจอคู่เดิมอีกแล้วโอ้โหเต้ยติวเตอร์ โดนล้มทับ โอ้โหบอยบ้านแค โอ้งามไส้ครับแม่ อยากได้เป็นลูก ฟรีคิกครับของด้านเนตรบารมีพลังเพื่อนครับ เอาละครับนี่ มีแจ็คกิลิตครับยืนอยู่ครับ แจ็คกีริต เสียงนกหวีดมาแล้วครับแจ็คกีริต ยกมาเสาสองมงสกัดทิ้งมาได้เอาครับอย่างนี้นักวิทยาชาติเก็บได้ฝากมา
เดินหน่อยเดินช่วยหน่อย
ให้แดดกลางโอ้ยลูกนี้เอาครับไปกันต่อ ยังอยู่ที่ทางด้านแจ็ค
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไหลมาเต้ยติวเตอร์เต้ยติวเตอร์มาทางด้านชิปไหลมาจังหวะนี้ครับเปลี่ยนตัวกันเป็นตัวขวัญชัยจับแล้วใส่ลูกนี้เหลือ
ไปกลางอย่าเทกลางอย่าเทเลย